Atto 3 Minor Change 2025 ตอนนี้เปิดตัวแล้วนะครับที่ประเทศจีน แล้วก็พร้อมวางจำหน่ายแล้วเรียบร้อย BYD Atto 3 หรือว่า Yuan Plus โฉม Facelift หรือ Minor Change ใช้หุ่นเดิม บอดี้เดิมนะครับ ยังคงใช้ e-platform 3.0 เหมือนเดิม เป็นการปรับโฉม Minor Change ครั้งแรกนะครับทำการเปลี่ยนลุคปรับดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยวสปอร์ตทันสมัยมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนโฉมภายนอก ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอุปกรณ์ภายในนะครับ มีการอัปเกรดระบบใหม่ และสิ่งอำนวยความสะดวกปรับแบบใหม่เข้าไปครับ และที่สำคัญก็คือการอัปเกรดระบบช่วยเหลือการขับขี่แบบอัจฉริยะ ระบบ God's Eye C ครับ หรือระบบตาเทพ ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกช่วยเหลือผู้ขับขี่ให้ขับสบาย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการประมวลผลได้แม่นยำนะครับ เป็นการเพิ่มมาตรฐานความปลอดภัยเข้าไปใหม่ ในรถไฟฟ้าของ BYD รุ่นล่าสุดนะครับ ทีนี้ผมเข้าเรื่องเลยครับ ผมเริ่มจากภายนอกก่อนนะครับที่ปรับโฉม 1นะครับ เปลี่ยนกันชนหน้าใหม่ครับ shape การดีไซน์เนี่ยจะเป็นรูปคล้ายอักษรตัว X และคล้ายกับหน้าของ Sealion 7 ครับ โฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ ให้feeling แบบสปอร์ตมากกว่าเดิม เมื่อเทียบกับรุ่นปัจจุบันนะครับ กันชนหน้าของรุ่นปัจจุบันเนี่ยจะเป็น Dragon Face พร้อมเส้นสายและความโค้งมนนะครับ จะเป็นความโค้งมนนะครับสังเกตดู แล้วก็กันชนหน้าริมซ้ายขวาของรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับจะตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเป็นวัสดุสีดำนะครับ Piano Black จะมีมิติกว้างกว่ารุ่น Minor Change ในขณะที่รุ่น Minor Change นั้นนะครับริมกันชนหน้าซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นรูปทรงแบบสามเหลี่ยม มีรูปทรงเพียวลมนะครับเหลี่ยมสันกว่า ดูมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ส่วนที่2นะครับในรุ่น Minor Change บริเวณตรงกลางหน้ารถ จะมีช่องระบายอากาศที่กว้างขึ้นกว่าเดิม จะช่วยให้มีการระบายความร้อนที่ดีขึ้นถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับ 3 ครับตกแต่งชิ้นงานสีเงินเมทัลลิกแบบเรียบหรู บริเวณตำแหน่งของสเกิร์ตหน้า 4 ครับ ชุดโคมไฟหน้า LED แบบรมดำเป็นการปรับ contrast ของไฟหน้าครับ ให้ดูหรูขึ้นดูเข้มขึ้น ดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ หลักๆ หน้ารถก็ประมาณ 4 อย่างนะครับ ปรับบรรยากาศหน้ารถให้ดูสปอร์ตเป็นรูปตัว X นะครับคล้ายกับ Sealion 7 ต่อไปครับบริเวณด้านข้างรถครับ อย่างแรกครับติดตั้งกล้องสำหรับระบบ God's Eye C จากรุ่นเดิมเนี่ยจะเป็นชิ้นงานพร้อมโลโก้ของแบรนด์ BYD Design นะครับ ตอนนี้ก็คือติดตั้งกล้องสำหรับระบบ God's Eye C เข้าไปนะครับ 2 บริเวณด้านข้างนะครับ กระจกมองข้าง ติดตั้งกล้องสำหรับระบบ God's Eye C นะครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็นกล้อง 360 องศาก็คือมีอยู่แล้วปกติ แต่ว่าในส่วนของกล้อง God's Eye C นะครับจะเพิ่มมาอยู่ข้างใน ใกล้ๆก้านของกระจกมองข้างนะครับ 3 นะครับ ล้ออัลลอยดีไซน์ทรง 5 ก้านลายสปอร์ตโฉบเฉี่ยวสีเทาอลูมิเนียม สลับกับสีดำเงานะครับ เป็นขอบ 18 4 ครับ ตกแต่งแถบสีเงินที่ชายประตูข้าง พร้อมปรับลุคให้ดูเฉียบคม 5 ครับ กระจกบานหลังอัปเกรดเป็นกระจกสีเข้มแบบทึบนะครับ เหมือนกับการติดฟิล์มมาให้แล้ว ช่วยกันความร้อนและกรองแสง UV 6. วัสดุตกแต่งเสาดีดีไซน์ใหม่นะครับ ดีไซน์สปอร์ตเรียวบาง จากเดิมนะครับจะเป็นเกล็ดมังกรหรือลายคลื่นน้ำ ในรุ่น Minor Change นะครับจะใส่บรรยากาศแบบศิลปะแบบจีนเข้าไปนะครับ คือการวาดลากเส้นแบบพู่กันจีน ต่อไปเป็นในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเริ่มจากจุดแรกนะครับ คือสปอยเลอร์ด้านหลังทรงใหม่ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ 2 ขีด เติมอารมณ์สปอร์ต โดดเด่นและดูพิเศษมากกว่าเดิม ส่วนที่ 2 ครับคือกราฟิกของไฟท้าย LED ของ Atto 3 นะครับจะเป็นลายใหม่ จะเป็นลายสายน้ำแบบไขว้กันไปมาครับ คล้ายกับ BYD Dolphin 3 ครับตกแต่ง diffuser แบบสปอร์ตพรีเมียม สีอลูมิเนียมนะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกหลัง 4 ครับ กันชนท้ายดีไซน์ใหม่ ด้วยรูปทรงที่เป็นเรียวบาง พร้อมการตกแต่ง reflector สีแดงคั่นกลางครับ ผสานกับ diffuser สีอลูมิเนียม จึงทำให้ลงตัว ช่วยเติมลุคให้ดูสดใหม่เพิ่มขึ้น ต่อไปนะครับเป็นอุปกรณ์ภายในที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับ 1 นะครับพวงมาลัยทรงใหม่แบบ 4 ก้าน ในสไตล์ Dynasty เวอร์ชันล่าสุดนะครับ 2 ครับ เปลี่ยนมาตรวัดแบบ TFT ขนาด 8.8 นิ้ว พร้อมระบบ Head Up Display ครับ แสดงข้อมูลการขับขี่ โชว์กราฟิกข้อมูลการขับขี่บนกระจกหน้ารถแบบโปร่งใสครับ 3 ติดตั้งกล้องบริเวณเสา A ข้างในครับ เป็นกล้องสำหรับ God Eye C สำหรับติดตามปฏิกิริยาผู้ขับขี่ ช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ ช่วยเตือนเวลาง่วงนอน หรือช่วยเตือนเวลาที่ผู้ขับขี่ไม่มีสมาธิในการขับรถนะครับ 4 ครับ ย้ายระบบเกียร์มาอยู่ที่คอพวงมาลัยเหมือนรถยุโรปนะครับ จากเดิมเกียร์จะอยู่ตรงกลางคอนโซลนะครับ จะทำให้ดูทันสมัยหรูหราเพิ่มขึ้น อีกทั้งยังทำให้มีพื้นที่เพิ่มเติมนะครับสำหรับการออกแบบคอนโซลกลาง 5. ระบบแสดงผลหน้าจอกลางครับ มีลูกเล่นใหม่ มีรูปแบบใหม่ มีความทันสมัยมากขึ้น 6. ครับ มีแท่นชาร์จมือถือสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย รองรับกำลังไฟสูงสุด 50 วัตต์ ตกแต่งพร้อมกับวัสดุรองมือถือคล้ายกับหนังกลับนะครับ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนของเลนส์กล้องมือถือได้ 7. ดีไซน์ปุ่มควบคุมกลางคอนโซลนะครับเป็นแบบใหม่ เป็นรูปแบบใหม่ครับ ซึ่งจะดูเรียบหรูและดู smart มากยิ่งขึ้น 8 ครับ มีตู้เย็นตรงกลางคอนโซลนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือการเติมอุปกรณ์เข้าไปนะครับ หลังจากที่ย้ายเกียร์ไปอยู่ที่คอพวงมาลัย ก็จะทำให้มีพื้นที่เหลือสำหรับการติดตั้งตู้เย็นเข้าไปครับ 9 ครับ เพิ่มขนาดกระจกส่องหน้ากระจกแต่งหน้านะครับ ตรงที่บังแดดให้บานใหญ่ขึ้น 10 ครับ มีกระเป๋าเก็บแว่นตาอย่างดีครับ บริเวณฝั่งคนขับ 11 นะครับ เพิ่มลิ้นชักเก็บของที่ใต้เบาะผู้โดยสารด้านหลังครับ 12 ครับ ที่พักแขนประตูดีไซน์ด้วยวัสดุแบบหนังสังเคราะห์ โทนสีเดียวกันทั้งชิ้น 13 นะครับ สีภายในมีให้เลือก 2 แบบนะครับ เป็นโทนแบบใหม่ มีโทนสีเบจและโทนสีเทานะครับ ส่วนการเพิ่มเติมอีกอย่างก็คือเพิ่มสีตัวถังใหม่เข้าไปนะครับ Atto 3 สีครีม สีไอวอรี่นะครับ ปกติ Atto 3 ไม่เคยมีสีครีมนะครับ แต่ตอนนี้คือเพิ่มมาแล้วนะครับ ใส่บรรยากาศสีครีมเข้าไปให้กับ BYD Atto 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ ในด้านของขุมพลังนะครับ ยังคงใช้ขนาดมอเตอร์เท่าเดิมนะครับ คือขนาดมอเตอร์ไฟฟ้า 150 กิโลวัตต์ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 201 แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับ 310 นิวตันเมตร เร่ง 0 ถึง 100 ภายใน 7.3 วินาทีครับ ขนาดบอดี้และมิติตัวถังยังคงเท่าเดิมนะครับ เหมือนกับโฉมปัจจุบัน Atto 3 Minor Change นะครับ จะมาพร้อม 2 ระยะทางให้เลือกนะครับ คือรุ่น Standard Range วิ่งได้ 430 กิโลต่อการชาร์จ และก็ Extended Range นะครับ วิ่งได้ 510 กิโลต่อการชาร์จ อันนี้คือมาตรฐาน CLTC นะครับของจีน Atto 3 หรือว่า Yuan Plus นะครับ รุ่น Minor Change 2025 ทำการเปิดตัวที่จีนก่อนที่แรก คาดว่าจะมีการทยอยเปิดตัวในยุโรปและก็ทั่วโลกนะครับ เป็นการคาดการณ์ก่อนนะครับ ส่วนในประเทศไทยครับ คาดการณ์ก็คงรออีกไม่นานครับ อาจจะไม่เกินปีนี้หรือปีหน้า หากเปิดตัวและขายในประเทศไทยครับ คาดการณ์ราคาก็คงจะใกล้เคียงกับโฉมปัจจุบันที่ขายในไทยณตอนนี้นะครับ Atto 3 ครับเป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกที่ทำการตลาดในประเทศไทยครับ เป็นรุ่นแรกที่นำทัพรถ EV ของ BYD เข้ามาในประเทศไทยอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เป็นรถไฟฟ้า SUV แบบครอบครัวที่ครบเครื่องลงตัวนะครับ เป็นตัวเลือกลำดับต้นๆ ในการพิจารณาเลือกซื้อ โดยราคาในปัจจุบันก็ไม่เกินล้านนะครับ เป็น SUV ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมขายดี Best Seller นะครับ ทั้งในไทยและต่างประเทศ ถือเป็นการพัฒนายกระดับคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับสำหรับ BYD Atto 3 หรือปีย่าตียน Plus Minor Change 2025 นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ เทียบกันให้เห็นชัดๆนะครับ ระหว่างรุ่นปัจจุบันกับรุ่น Minor Change รุ่นไหนแตกต่างสวยงามแตกต่างกันอย่างไรนะครับโฉมปัจจุบันจะมีความสวยงามในแบบคลาสสิกในแบบราชวงศ์แบบทันสมัยผสมความโค้งมนนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่รุ่น Minor Change 2025 เนี่ยจะมีความไฮเทคมากยิ่งขึ้นนะครับ มีความร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น หากข้อมูลการรีวิวไม่ครบถ้วนหรือผิดพลาด ผมต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ